ช็อกรถดูดส้วมระเบิดอัดร่างคุณลุงเสื้อขาดกระจุยลืมตาไม่ขึ้น ส่วนสาเหตุนั้นจะเกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้กิ่งมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดยข้อมูลที่ได้นะคะได้มาจากช่องสถานีดับเพลิงอัมพวาที่โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความว่าเตือนภัยรถดูดส้วมระเบิดได้เพราะแก๊สมีเทนที่สะสมอยู่ภายในถังซึ่งเป็นผลมาจากกระบวนการย่อยสลายของเสียในระบบบำบัดแบบไร้อากาศเมื่อมีการเกิดประกายไฟเช่นการทำงานของเครื่องยนต์หรือการซ่อมแซมโดยการเชื่อมก๊าซมีเทนที่ไวไฟและมีความดันสูงทำให้เกิดปฏิกิริยาการระเบิดอย่างรุนแรงซึ่งสาเหตุหลักของการระเบิดค่ะก็อาจจะเกิดจากการสะสมของแก๊สมีเทนส้วมและบ่อบำบัดมีการย่อยสลายของเสียโดยจุลินทรีย์แบบไร้อากาศทำให้เกิดก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซไวไฟสะสมอยู่ในถังประกายไฟเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการทำงานของเครื่องยนต์ในรถดูดส้วมหรือการซ่อมแซมส่วนใดส่วนหนึ่งของถังโดยเฉพาะการเชื่อมอาจจะก่อให้เกิดประกายไฟขึ้นได้ค่ะปัจจัยความร้อนภายนอกอย่างเช่นแสงแดดที่แผดเผาหรือความร้อนของการทำงานของเครื่องจักรสามารถเพิ่มอุณหภูมิให้ภายในถังสูงขึ้นได้ทำให้แก๊สมีเทนมีโอกาสติดไฟได้เองง่ายขึ้นการซ่อมแซมถังโดยที่ยังคงมีก๊าซมีเทนอยู่ภายในโดยไม่มีการระบายอากาศที่เหมาะสมก็เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้เช่นกันค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ไม่คาดคิดค่ะว่าจะเกิดขึ้นจริงๆยังไงนะคะก็ต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ